สวัสดีครับ อี พี นี้ผมจะพาไปเที่ยวอีกแล้วครับ ไปเที่ยวโดยเอามอเตอร์ไซค์ไปที่อำเภอลี้ครับ ที่จังหวัดลำพูน เดี๋ยวมีอะไรน่าเที่ยว มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหน เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้ก็จะมีหลายคันหน่อย เดี๋ยวมีใครบ้าง พาไปดูครับ นี่ฟอร์ซ่าของผม เติมของแต่งมานิดหน่อย เดี๋ยวไปเที่ยวกัน
ตอนนี้ก็มาถึงที่ปั๊มแล้วนะครับ เพื่อนๆมากันเยอะเลยครับ จะพาไปดูว่ามีรถใครบ้างนะครับ รถฮาร์เลย์ก็เป็นรถของน้องนะครับ ส่วน V-Strom ก็เป็นรถของพี่เอก แล้วก็ X-Max เป็นรถของ F ครับ และส่วนสีเขียวเป็นรถของแมน ซึ่งคันนี้แรงมากๆเลย วันนี้มากันทั้งหมด ห้า คันครับ พวกเราคุยกันว่าว่าจะไปเที่ยวที่น้ำตกก้อกันครับ ลืมบอกไปครับ น้องที่เอาฮาร์เลย์มาชื่อโยครับ ซึ่งเป็นน้องผมเองครับ แต่ผมไม่ได้เอาฮาร์เลย์มา ผมเอาฟอร์ซ่ามาครับ ผมตกแต่งฟอร์ซ่าเพิ่มนิดหน่อยครับ มีกระเป๋าและถังน้ำมันเพิ่มขึ้นมา วันนี้เห็นฝนตกก็เลยไม่ได้เอาฮาร์เลย์ออกครับ ไว้วันหลังจะมารีวิวฮาร์เลย์ของผมให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่วันนี้เอาฟอร์ซ่าซิ่งกันครับผม ออกมาแป๊บเดียวมีฝนเริ่มปล่อยลงมาครับ ชุ่มฉ่ำมุมกล้องนี้เป็นมุมกล้อง GoPro ของแมนครับ คันสีเขียว เดี๋ยวไปขี่รถก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันครับ แถวนี้คืออำเภอบ้านโฮ่งครับผม สโลแกนบ้านโฮ่งเมืองแห่งความสุข <laughs> ขี่รถมาได้แป๊บหนึ่งครับ แวะ service กันหน่อยครับ รถ X-Max เกิดเสียงดังขึ้นมา ตอนนี้ได้แกะชุดชามหน้าออกแล้วขันเข้าไปใหม่ให้แน่นๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกันต่อได้ครับ ตอนนี้ถึงแยกดอยเต่าแล้วครับ บรรยากาศวิวสวยมากครับผม นี่เป็น V-Strom ของพี่เอกครับ V-Strom เป็นรถที่ขี่สบายครับ เบาะค่อนข้างใหญ่ครับ เป็นสูบ V อัตราเร่งดีมากครับ รถน้องแมนครับ วันนี้เขาพาคนซ้อนเขามาด้วย ขี่กันชิวๆครับ ไม่เร็วครับฮาร์เลย์น้องโยขี่สบายครับ นิ่งๆ ชิวๆครับ ตามเพื่อนๆไปเรื่อยๆ แต่เผลอทีเดียวครับ บิดแซงทุกคนหมดเลย เครื่องสปอร์ตเตอร์พันสองนั้นแรงมากครับ บิดทีมันเลย จังหวะเข้าโค้งของน้องเขียวครับ แซงฟอร์ซ่าทรงลุงของเราไปเลย เดินทางกันไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆเดินทางกันไปครับ วันนี้อากาศที่ลี้เย็นมากครับ ประมาณประมาณ ยี่สิบหก องศาครับ ถือว่าอากาศค่อนข้างเย็นครับ มีฝนตกตอนเช้า
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้านต้นไม้คอฟฟี่
โดย เพราะว่าไอ้หวานหาว่าครับ
นี่ ร้านเล็กๆ นี่ครับ สภาพรถแต่ละคัน โหลุยฝนมา เปื้อนเขอะเลยครับ ฮาร์เลย์ของน้อง นี่ ลุงซิ่งของเรา เรียบร้อย เพื่อนไปตามๆกัน
นี่ก็เป็นรถของพี่เอกครับ
ร้านต้นไม้ตอนนี้เขาขาย ต้นไม้ด้วยนะครับ นี่บรรยากาศร้าน
ที่นี่มีต้นไม้หลายชนิดยังไงติดต่อได้นะครับ
มาดูฟักทอง พันธุ์หายาก
ล้าน
มือเด็ด
อ๋อก็มือเด็ด
อ่ะแต่ว่าแต่งแต่งกิ่งแขนงได้
อ๋อยอดมือเด็ด
กินกินนั่นน่ะก็เออ
ฟักทองพันธุ์นี้มีรูปทรงที่ยาวครับ ลุงเขาบอกมาว่าชื่อฟักทองเงือกสองใจครับ
อันนี้เอาเอาสามารถเอาไปปลูกใน รังอันผมได้เหรอ
ก็เนี่ยก็จะเอกอะเนี่ยก็แม่นว่าบางโคผมปลูก
พันธุ์นี้ ไปชมภาพบรรยากาศร้านคาเฟ่ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปมาฝากกันครับเพื่อนๆ พอถึงตรงนี้แล้วให้เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ถนนเส้นนี้มีวิวที่สวยงามมากเลยครับ ขี่รถตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้จะพาทุกคนไปที่วัดพระบาทห้วยต้มครับ ซึ่งลี้นี่เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับพุทธศาสนาครับ ซึ่งวัดพระบาทห้วยต้มจะเป็นหลวงปู่ครูบาชัยวงศาครับ เป็นผู้ก่อตั้งวัดมาตั้งแต่แรกเริ่ม
ตอนนี้มาอยู่กันที่วัดห้วยต้มนะครับ อากาศร้อนมากครับ เดี๋ยวจะไปวัดไหนกันครับ
นี่คือวัดพระบาทห้วยต้มค่ะทุกคนดูได้เลย สวยงาม
จริงๆนี่ใหญ่มากเลยนะครับ
ขี่รถมาอีกนิดหน่อยเราจะเห็นพระธาตุสูงๆครับ ชื่อก็คือพระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยครับ หลวงปู่ครูบาชัยวงศาได้สร้างขึ้นมาจำลองแบบมาจากพระธาตุชเวดากองจากพม่า ที่เป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีมะเมีย ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงพระธาตุแล้วครับ แวะถ่ายรูปกันหน่อยครับ เดี๋ยวพาทุกคนพาไปชมบรรยากาศกันครับ ถ้าใครมาลี้แล้วไม่ควรพลาดนะครับ ต้องแวะมาไหว้สักการะพระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยนะครับ ความจริงที่ลี้นี่มีวัดเยอะแยะเลยครับ ผมก็ยังเก็บไม่หมดครับ วัดดังๆมีหลายแห่งเลย ตอนนี้เพื่อนๆปวดตูดกันนะพักผ่อนกันก่อนนะครับ ตอนนี้ขี่รถเข้าไปแถวอุทยานแล้วครับ ซึ่งบรรยากาศสองข้างทางเขียวชอุ่มเลยครับ
ตอนนี้เข้ามาใกล้จะถึงอุทยานแล้วครับ อุทยานแม่ปิง เรากำลังจะไปที่น้ำตกก้อกัน ตอนนี้พักเติมพลังกินข้าว เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวฮะบ้านๆริมทางกำลังจะกินข้าวกัน สั่งก๋วยเตี๋ยวกัน เดี๋ยวถึงอุทยานแล้วถ่ายให้ดูอีกทีครับ ตอนนี้ถึงอุทยานแห่งชาติแม่ปิงแล้วครับ เจอแก๊งฮาร์เลย์นี่ฮะรถเรา ตรงนี้
ตอนนี้เจอเพื่อนๆ พบปะพูดคุยเฮฮากันครับ สนุกสนาน ไว้จะไปออกทริปฮาร์เลย์ด้วยคนนะครับ บ๊ายบายครับพี่ๆ เดี๋ยวไปออกทริปด้วยคนนะครับ จี เอส อย่างแรงเลย เห็นแล้วอยากได้เลยครับ พ้นภูเขามาแล้วตรงนี้เป็นเนินทุ่งกว้างฮะ วิวสองข้างทางตรงนี้สวยมาก มีภูเขาล้อมรอบ พอถึงทางเข้าน้ำตกแล้วเข้าไปที่น้ำตกไม่ได้ครับ ช่วงนี้น้ำป่าไหลหลาก ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนเส้นทางครับ เราก็จะเปลี่ยนไปที่แก่งก้อกันครับ แก่งก้อก็เป็นมวลน้ำจากเขื่อนภูมิพลครับ ตอนนี้ถึงแก่งก้อกันแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้คนเยอะมากเลยครับ อากาศเย็นสบายดีครับ ที่แก่งก้อนี้สามารถมาทานข้าวที่ร้านของเขาได้นะครับ แล้วเรือก็จะพาลงไปในอ่างครับ ล่องไปกินข้าวไป เก็บเกี่ยวบรรยากาศ
ตอนนี้มาถึงแก่งก้อแล้วครับ ชมบรรยากาศ น้ำสวยงาม นี่เป็นจุดกางเต็นท์ของแก่งก้อ อากาศดีมาก มีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ
ตอนนี้ออกจากอุทยานมาแล้วครับ
ตอนนี้มาพักกันที่ร้านกาแฟฮะ คาเฟ่ตุคำ วันนี้ขี่ปลากันไปแล้วประมาณสองร้อยกว่าโลครับ นี่บรรยากาศร้านคาเฟ่เล็กๆ เดี๋ยวพาไปชมข้างใน
บรรยากาศในร้านเปิดเพลงฮะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวผมใส่เพลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ออกจากร้านมาแล้วนะครับ มุ่งหน้ากลับบ้านกัน ก่อนกลับเดี๋ยวแวะไปทานข้าวที่ร้านกุสุมาหม่าล่าป่าซางนะครับ ไปกันต่อครับ
ตอนนี้ ก็ถึงที่ป่าซางแล้วครับ ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวเย็นก่อนนะครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ
เนี่ย
อี พี หน้าจะไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ นี่ครับ X-Max ซิ่งจริงๆ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย